Aloha ครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาแนะนำนักเตะอีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็นกองหน้าบ้างนะครับ เป็นกองหน้า ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ตัวหลักของทีม แต่เป็นสำรองที่ เมื่อหัวตั้งนะครับ คือ เด็ดขาดเพชฌฆาตเดนิสลอนะครับ ตัวนี้ ก็ จับลงเล่น ก็หลายรอบนะหลายรอบ เพิ่งต่อสัญญากันไปนะครับ10 แมตช์เห็นไหม คือเรียกว่า ดียิงดีแล้วก็เร็วนะครับ ผมว่าเร็วนะ stat อาจจะไม่เร็วมาก เรามาดูกัน ยังไม่เคยดู stat เหมือนกันนะครับ คือตัวนี้ที่ใช้นะ เห็นคนในกลุ่มเขาใช้กันแล้วมันโหดนะครับเขาบอกว่าเก่งลองใช้เลยครับได้จริงนะครับ แต่แนะนำเป็น สำรองนะครับ เป็นตัวหลักก็เล่นได้แต่มันเต็มเกมแล้วมันจะไม่ค่อยเก่ง เนี่ยครับความเร็วแม่งแค่86ออกตัว89นะโอ้โหกระโดด99เอามาทำไม เนี่ย stat ก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่า ไม่ได้โดดเด่นแต่เล่นจริงแล้วโดดเด่นเป็นตัวประมาณนั้นนะครับไม่ใช่เหมือนเอ็มบัปเป้101อย่างเงี้ย คือน่า stat โดดเด่นแล้วเล่นจริงก็เก่งด้วย <laughs> นี่พอลงพลังแฝงก็ตามเนี่ยครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ เพชรในตมไหมก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันก็เป็นตำนานนะนั่นแหละ คือดีนะครับตัวนี้ดี ก็ถ้าจะเปิดหากันจริงๆ ก็น่าจะต้องรอเป็นบล็อกดอ ตำนานนะครับบล็อกดอตำนานแล้วก็ ต้องรออะไรอ่ะมันจะมีแบบเล่นแจก ตำนานอ่ะ ตำแมทที่มันจะมาแจกก็นี่ยังไม่ได้เล่นเลยนะ ไหนวะที่มันจะมาแจกนะครับ นี่ นี่มั้ง <laughs> ไม่ได้เล่นช่วงนี้เล่นเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วเล่นอยู่นะ อันนี้บอกว่าไม่ใช่ละ มันจะมีอยู่อันนึงอะที่มันแจกตำนานอะ หมดไปแล้วด้วยมั้ง <laughs> นั่นแหละนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับนี่ไงรีเจนนี่ยังไม่หมดไม่พลาดหรอกโถ นี่ครับเล่นอันนี้ อันนี้แบ็คบอล แล้วก็อันนี้เป็นตำนานนะครับ เนี่ยก็จะหาจากแพ็คพวกนี้นะครับ โอเค แนะนำไว้นะครับ ใครที่ยังไม่มีก็ลองหามาใช้กันได้ เจ๋งโอเค
โอวิริยาทำไมคนถึงน่ารักอย่างเงี้ยโอวิริยาคุณดีใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำให้ทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง